นะครับปัญหาเยอะนะครับปัญหาเยอะ นะผมเห็นหน้าผมเป็น อะไรเครื่องหมายคำถามไปหรือไงก็ไม่รู้แล้วแต่นะ ท่านนี้ขอความกรุณาอาจารย์ช่วยอธิบายความเหมือนความต่างของคำว่าสติและสัมปชัญญะค่ะ เนี่ยเมื่อกี้พูดไปแล้ว สตินี้เป็นตัวผูกจิตไว้เป็นตัวระลึกเป็นตัวจับอารมณ์หรือว่าเป็นตัวกำหนดได้คำว่ากำหนดไม่ใช่ไป จิกมันไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงจับมันได้ว่าอันนี้เป็นกายนะอันนี้ลมหายใจมันเข้านะอันนี้ลมหายใจมันออกนะเป็นตัวผูกจิตเอาไว้ถ้า มันไม่ผูกจิตไว้จิตมันก็จะไปรู้เรื่องอื่นสติจึงเหมือนกับเครื่องผูกจิต นะเป็นเครื่องดึงจิตหรือผูกจิตไว้ ส่วนสัมปชัญญะนี้เป็นความรู้เริ่มตั้งแต่ความรู้ตัว ตัวมันนั่งอยู่ลมหายใจมันเข้าลมหายใจมันออกอันนี้เรียกว่ารู้ตัวกายไม่ใช่คนแต่เป็นกายเป็นลมหายใจมันเข้าลมหายใจมันออกไม่ใช่เราหายใจแต่ลมมันหายใจ กายมันนั่งอยู่ไม่ใช่คน ต่อมาก็เริ่มรู้เพิ่มขึ้นก็อ๋อจิตเป็นคนรับรู้นี่ก็แยกเป็นสองคน นะหลักของวิปัสสนานี้จะต้องแยกให้ได้สองก่อนเป็นพื้นฐานแต่เบื้องต้นสตินี้จะเอาแค่หนึ่งก่อนก็ได้รู้กายเดิน ไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งให้มันมั่นคงขึ้นแล้วค่อยแยกว่าโอ้กายเดิน จิตเป็นคนรับรู้ ตัวแยกตัวรับรู้ว่า เป็นกายเป็นจิตพวกนี้คือสัมปชัญญะ เป็นปัญญานะครับ คนละตัวกันนะ อีกท่านหนึ่ง เรียนอาจารย์ที่เคารพค่ะ ดูเหมือนว่าชีวิตในทางโลกจะดูว่าสวนทางจาก ทางธรรม เช่นถ้าเราทำกิจการอะไรสักอย่าง ซึ่งอยากมีกิจการที่ขยายใหญ่มีผลกำไร แต่ในทางธรรมดูเหมือนว่าเราโลภมากเป็นต้น จะวางใจและกายอย่างไร ในเมื่อเรายังต้องใช้ชีวิตในทางโลกอยู่ ถ้าอาชีพค้าขายก็มุ่งหวังกำไรเป็นต้น และถ้าในเรื่องการเมืองประเทศชาติ ถ้าเราไม่แสดงพลังในทางที่ถูก กลุ่มคนที่ทุจริตทั้งหลายก็จะได้เป็นใหญ่มีอำนาจในบ้านเมืองเราขออาจารย์ชี้แนะแนวทางด้วยค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ นี่จึงต้องมีเรื่องอริยมรรคมีองค์8มาแก้ความรู้สึกเหล่านี้ นะ เวลาทางโลกนี้มันต้องสวนกับทางธรรมซึ่งถูกแล้วเป็นเรื่องธรรมดาเพราะทางโลกเนี่ย เราจะรู้สึกเหมือนมีเรามีของเราเราก็เลยต้องรักษาเรารักษาของเราให้เราได้นั่นได้นี่แต่เราในที่นี้คือตัณหา ตัณหานี่มันอยากได้ไม่รู้จักพอเนาะ มันอยากได้ไม่รู้จักพอขยายบริษัทได้ผลกำไรมันก็เอาไปลงทุนต่อ ลงทุนต่อให้มันได้มากขึ้นเพราะเอากำไรมาให้เรา แต่ถ้าเอาเงินมาซื้อข้าวให้กายกินเนี่ย กายมันพอ และมันกินไม่เยอะด้วยใช้เงินไม่มาก แต่ว่าพวกเราเป็นไงครับ เอาเงินมาให้เราเงินมันขึ้นในแบงค์เท่าไหร่ก็ไม่เคยพอสักทีมันก็เลยอย่างเนี้ยแต่ถ้าหาเงินมาซื้อข้าวให้กายมันกินตามหลักสัมมาอาชีวะนี่แหม เดี๋ยวมันก็พอแล้วมันไม่เยอะหรอก นะอย่างนี้ฉะนั้นมันจึงต่างกันมากจึงต้องมาฟัง เรื่องต่างๆให้เข้าใจก่อน ฟังให้เข้าใจสัมมาทิฏฐิเนี่ย ประกอบไปด้วยกายด้วยจิตเนี่ยกายไม่อยู่นานนะเนี่ยได้มาเท่าไหร่ก็ หมดไปแล้วอย่างนี้นะครับ อันนี้ ท่านก็กล่าวถึงอาชีพทางโลกที่ค้าขายก็มุ่งกำไรเป็นต้น อันนี้เพราะมีเรื่องเราเข้ามาเกี่ยวข้อง ของเราแต่จริงๆนี่ อุตสาหามาเป็นของเรานี้เป็นความพยายามที่เปล่าประโยชน์เพราะมันจะเป็นของเราไหมครับ ไม่เป็นแล้วเราก็ยังกินข้าวได้แค่วันละจานประมาณนั้นแหละบางคนนี่กินจะกินแต่แบงค์เลยเหี่ยวเลยไม่ยอมกินข้าว อันนี้ก็หนักกว่าเดิมอีกนะไม่รู้จัก นะ ฉะนั้นเวลาสำคัญของเราก็คือกินข้าวเท่านั้นแหละส่วนอันอื่นมันก็จิปาถะนะ ไม่ต้องอยากรวยเท่าไหร่เรามีข้าวกินมีน้ำกินก็โอเคแล้ว นะ แต่ว่าตัวตนนี้มันไม่ยอมนะ มันไม่ยอมมีข้าวกินกับมีน้ำกินมันไม่ยอมนะมันต้องมีเงินเยอะๆมันบอกนะ มีบริษัทใหญ่ๆมี ลูกน้องมาให้ดูให้แลอย่างนั้นอย่างนี้ต้องมีบริวารมากๆแหมมีลูกน้องเยอะๆ ก็ไปคอยดูแลมันเว้ยมันจะขี้ตรงไหนวะอะไรวะโอ้โหดีไหมครับสนุกไหม บางคนยังสนุกอยู่เลย <laughs> ฉะนั้นทางธรรมจึงดูเหมือนตรงกันข้าม จนบางคนถ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิหน่อยก็ดูเหมือนว่าแม้จะขัดลาภเราได้ไงเรามีความสามารถเราก็น่าจะได้เขาว่าไป เอ๊ะเรามีความสามารถ เราก็มีสิทธิ์จะเอาใช่ไหมใช่หรือเปล่า นี้เป็นมิจฉาทิฏฐินะถึงเราจะมีความสามารถเรามีสิทธิ์จะเอาอะไรมาไหม ไม่มี เพราะว่ามันไม่ใช่ของเรา มันเป็นอย่างนี้ ทีนี้พวกเรานี่แม้เราไม่ได้ผิดกฎหมายนี่อาจารย์เราทำดิฉันมีความสามารถทางค้าขายเก่งดิฉันก็มีสิทธิ์ได้เนี่ยมันคิดอย่างนี้นะมีสิทธิ์ได้ ยังกับว่าตัวเองจะไม่มีสิทธิ์ตายอย่างนั้นนะ แล้วมันยังไงแล้วมัน เนี่ยมันงงอยู่ตรงเนี้ย ฉะนั้นต้องฟังให้ดีๆให้มีสัมมาทิฏฐิแม่นๆเราก็จะได้มีความคิดที่ถูกคิดจะออกนี่จึงถูกคิดจะเอามันผิดตั้งแต่ต้นแล้ว พอคิดจะเอาแล้วศีลมันก็เริ่มหายแล้วสัมมาอาชีวะก็หายไปอะไรก็หายไปหมดเลย นะจะมาฝึกจิตก็ไม่ได้แล้วเพราะจะเอาแต่ทางโลกแล้วมันก็วนเวียนไปอย่างนี้นะครับ แล้วทีนี้นอกจากนั้นแล้ว ท่านนี้ก็ยังพูดไปถึงบ้านเมืองของเราอีกที นอกจากบริษัทของเราแล้วก็ยังบ้านเมืองของเราอีกด้วยยังกับท่านจะเอาเมืองไปด้วยนะชาติหน้าเนี่ย มันไม่มีใครให้ท่านไปหรอก นะยกเว้นท่านจะเป็นผีเฝ้าเมืองอยู่แถวนี้แหละ มันไม่อย่างนั้นหรอกมันอันตรายไปท่านอย่าไปทำขนาดนั้น นะ และไม่ต้องห่วงด้วยเพราะว่าคนที่ติดข้องนั้นมีเยอะ บางคนบอกว่าโอ้ถ้าดิฉันไม่ช่วยเนี่ยเดี๋ยวอย่างนั้นไม่ต้องห่วงหรอกท่านเชิญบรรลุอรหันต์ไปสักคนหนึ่งไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวมีคนเขาเล่นกันเยอะเลยเขาแย่งกันมากอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลย ดิฉันกลัวว่าถ้าดิฉันไม่ไปออกแสดงพลังแล้วคนอื่นไม่ออกไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง มีคนจะออกอีกเยอะมีคนต้องการเป็นฮีโร่อีกเยอะและจะเป็นผู้ร้ายอีกเยอะ โลกมันเป็นเท่านี้แหละ ฉะนั้นถ้าอยากจะเป็นคนดีเดี๋ยวก็เลวก็ไปไปมามาอยู่อย่างเงี้ยอยากจะถูกก็ผิดอยู่อย่างนี้แหละวนไปวนมานะแต่พวกเรามันชอบอย่างนั้นเพราะว่า เขาสอนให้ดูหนังฮอลลีวูดมานานแล้ว ก็เลยมีฮีโร่ก็เลยต้องมีผู้ร้ายพอรู้สึกมีผู้ร้ายขึ้นมาตัวฮีโร่ก็ชักจะขึ้นมาแล้วตอนนี้ท่านเริ่มขึ้นแล้ว ถ้าเราไม่แสดงพลัง ทั้งที่บางคนนี่แก่จะตายแล้วจะไปแสดงพลังลุกจะไม่ขึ้นแล้วดิฉันขอไปแสดงพลังค่ะอาจารย์โอ้โหไม่ดูสภาพตัวเองเลย แก่จะตายแล้ว ลุกไม่ขึ้นแล้วจะไปแสดงพลังอย่างนี้ก็มี เนี่ยมันก็ดูดีเหมือนกันแต่ก็ดูไม่ดี อย่างนี้นะเนี่ยทางโลกกับทางธรรมเลย สวนทางกันที่เห็นว่าสวนทางนั้นถูกแล้ว นะเพราะธรรมะนี้เป็นเรื่องสวนกระแส นะครับอย่างนี้นะ และก็มีแต่ธรรมะเท่านั้นแหละที่ช่วยได้ส่วนกระแสที่แท้จริงนี้ถ้าเราไปวุ่นวายแล้วก็ไปถล่มกันอะไรกันก็จะมีแต่ล้มไปเรื่อยที่อยู่ได้ทุกวันนี้ไม่ใช่เพราะคนดีไปช่วยกันแต่เพราะธรรมะช่วยไว้เท่านั้นแหละ ถ้าหมดธรรมะแล้วไม่ว่าคนดีจะดีแค่ไหนมันก็ช่วยไม่ได้ที่อยู่ทุกวันนี้เพราะธรรมะเท่านั้น ถ้าธรรมะมันหมดมันก็หมดแล้วแต่เราเข้าใจผิดนึกว่า เราจะช่วยได้ตนจะช่วยได้ แต่ที่จริงตนนี่มันเป็นอธรรมมันไม่ใช่ธรรม นะแต่ที่มีกันอยู่ได้บ้างอะไรบ้างก็ยังพอมีหิริโอตตัปปะกันอยู่บ้างธรรมะนั่นเองที่ช่วยไว้ยังมีขันติกันอยู่บ้างขันตินั่นเองที่ช่วยไว้ไม่ใช่ใครไม่ใช่คน ฉะนั้นท่านอยากจะช่วยเขาก็จงมีขันติเพราะขันตินั่นแหละช่วยไว้ จงมีหิริหิรินั่นแหละช่วยไว้ อย่าไปเอาตัวตนมาถ้าเอาตัวตนมาครอบจนกระทั่งหิริโอตตัปปะขันติหายไปก็จบกัน เนี่ยต่อไปโลกภายภาคหน้ามันจึงอันตรายกว่านี้มากเพราะธรรมะมันหมดนั่นเองจนยุคนี้ก็เริ่มหายไปบ้างแล้ว นะทำนองนี้นะครับ อีกท่านหนึ่ง เรียนอาจารย์สุภีที่เคารพ การสวดมนต์ประจำวันไม่ได้สวดในห้องพระเลยส่วนใหญ่สวดในห้องนอนก่อนนอน เมื่อระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์การกระทำนี้เหมาะสมไหมคะได้นะครับสวดที่ไหนก็ได้นะ ไม่ได้สวดในห้องพระแสดงว่าห้องพระสร้างไว้แล้วสินี่ สร้างไว้แล้วก็เก้อเลยนะไม่ได้สวด <laughs> นะไปสวดในห้องนอนก่อนนอนอันนี้ก็ยังดีกว่าไม่สวดนะครับก็สวดที่ไหนก็ได้ นะอย่างท่านที่อาจจะเดินจงกรมแล้วมึนๆทำอะไรไม่ถูกก็นึกบทสวดมนต์สักบทก็ได้ก็สวดอิติปิโสสักเที่ยวสองเที่ยวก็ได้อะไรก็ได้อันนี้ก็สวดได้ ขึ้นรถลงเรือไปไหนมาไหนถ้านึกอะไรไม่ออกหรือว่าอาจจะฝึกสติแล้วอาจจะทำแล้วไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่ก็สวดก็ได้ หาบทเพราะๆมาสักบทหนึ่งแล้วก็สวดหรือบางท่านอาจจะมีหนังสือสวดมนต์ติดกระเป๋าไว้ มีเรื่องอะไรมาก็หยิบขึ้นมาสวดก็ได้อย่างนี้นะ ทำนองนี้ เป็นเจ้านายเขาอะไรเขาอย่างนี้นะก็ จะเรียกลูกน้องมาอบรมก็อ้าวนั่งแล้วก็หยิบหนังสือสวดมนต์มาสวดให้ฟังสักบทหนึ่งแล้วมันไปทำงานนะอย่างนี้เป็นต้นอันนี้คงจะขลังขึ้นเยอะเหมือนกันนะ อันนี้ก็ว่าไปแล้วคือสวดได้ทุกครั้งที่ท่านมีสติ มีสติแล้วเห็นประโยชน์ว่าควรสวดก็จงสวด ของดีนี่ควรทำทั้งนั้นแหละทำให้เยอะไว้อย่าไปสันโดษในกุศลธรรมทั้งหลาย อย่าไปว่าต้องทำเวลานั้นเท่านั้นเวลานี้เท่านี้ นะ ไอ้พวกเงินพวกทองพวก ปัจจัยนี่ให้สันโดษ อย่าไปเอามามากให้รู้จักพอส่วนกุศลเนี่ยนึกได้เมื่อไหร่ให้ทำไว้ทำเยอะๆไว้ยิ่งดีนะครับ ทีนี้ถามต่อไป และในบทสวดมนต์พิเศษบางบทชื่อบทภัทเทกรัตตคาถา ประโยคที่แปลเป็นไทยประโยคสุดท้ายที่ว่าเป็นผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมแปลว่าอะไรคะ กราบขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ อันนี้หมายถึงผู้อยู่กับปัจจุบันเป็นผู้มีสติแล้วก็เห็นธรรมะเข้าใจธรรมะเป็นผู้ตื่นขึ้นมา ผู้นี้แม้เป็นผู้ใช้ชีวิตแค่ราตรีเดียวคืนเดียวก็น่าดูน่าชมแล้วเพราะว่าดีกว่าพวกที่หลับมาตลอดชาติ คนไม่มีสตินี่ใช้ชีวิตเป็นร้อยปีก็ไม่เจริญ เพราะว่าไม่รู้ว่าความจริงคืออะไร ส่วนพวกมีสติ ตื่นขึ้นมาอ๋อความจริงคืออย่างนี้ ที่อยู่นั้นทั้งหมดมันฝันหมดเลยนี่ ฉะนั้นจะอยู่แค่วันเดียวก็น่าดูน่าชมกว่า นี่ก็พูดเป็นชั้นๆไป ถ้าพูดในแบบเป็นชั้นกันมาเช่นว่าคนไม่มีศีลนี่อยู่เป็นร้อยปีก็สู้คนมีศีลอยู่แค่วันเดียวก็ไม่ได้ถ้าเลื่อนมาอีก คนมีศีลอยู่แค่ตั้ง100 ปีแต่ว่า คนมีสมาธิ มีปัญญาเนี่ยอยู่แค่แป๊บเดียวก็ อันนี้เรียงลำดับมานะทำนองนี้แต่ในคาถานี้ท่านกล่าวถึงคนที่ ชอบไปคิดอดีตคิดอนาคตมีตัวมีตนมีเรามีของเราลุ่มหลงอยู่อย่างนั้นน่ะ จะเป็นอยู่ตั้ง100 ปีมันก็ไม่ประเสริฐอะไร ส่วนคนที่ เห็นธรรมในปัจจุบันเห็นว่าโอ้มีแต่รูปแต่นามนะ ไม่มีตัวตนเลยที่เราเคยเป็นมาเนี่ยมันหลงทั้งนั้นเลยเนี่ยมันฝันทั้งนั้นเลย เนี่ยการอยู่แบบนี้แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมแล้ว เพราะว่าได้รู้ความจริง จะไม่ถูกมันหลอกอีกต่อไปแล้วอย่างนี้นะครับต่อไปพอรู้อย่างนี้แล้ว ญาติจะมาบอกว่านี่ของเธอนะ ลูกของเธอเธอต้องรับผิดชอบนะเรารับไหม เราไม่รับแล้วเพราะเรารู้แล้วแต่เดิมนี่นะพอเรามีลูกใช่ไหมลูกเราทำไม่ดีเพื่อนบ้านก็มาบอกนี่ลูกของเธอเห็นไหม ลูกของเธอไม่ดีเธอต้องรับผิดชอบนะเราเศร้าเกือบตายแล้ว แต่ตอนนี้เรารู้แล้วเฮ้ยมันไม่ใช่ลูกของเราเว้ยมาตามกรรมไปตามกรรมพอมีคนมาบอกว่านี่ลูกของเธอไปทำไม่ดีเธอต้องรับผิดชอบเราก็ค่ะยิ้มเฉยสบายไม่รับ เพราะเป็นเรื่องของมันมันไปตามกรรมมัน นี่อย่างนี้พอเข้าใจไหม นี่อย่างนี้เป็นแม่ที่ดี คือแม่ที่ไม่ทุกข์นั่นเอง นะอย่างนี้เห็นไหม เนี่ยเป็นแม่ที่ดีง่ายไหมเนี่ย นะ บางคนเลี้ยงหมา ก็อ้าวหมาไปขี้หน้าบ้านเขาเขาก็มาด่าเอาสินี่หมาบ้านเธอมาขี้บ้านฉันฉะนั้นเธอต้องรับผิดชอบนะเราก็เครียดเกือบตายแล้วอันนี้มันโง่ไม่รู้เรื่องไปเอาหมามาเป็นของตน ต่อไป มันไปขี้อีก เขาก็มาว่านี่หมาของเธอเธอต้องรับผิดชอบนะเราก็สบายไม่ใช่หมาของเรา หมาของมัน มันเป็นของมันนั่นแหละและขี้ของหมาไม่ใช่ขี้ของเราด้วยสบาย สบายเลยอย่างนี้นะ นี่เห็นไหมมีประโยชน์อย่างนี้เห็นไหมนะ ฉะนั้นพวกหลงหลงเนี่ยมันไม่หมดทุกข์หรอกส่วนพวกที่ไม่หลงเนี่ยมีความรู้เนี่ยจะหมดทุกข์ได้ อย่างนี้นะครับ ต่อไปอีกท่านหนึ่ง กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพขอเรียนถามว่าเมื่อกายไม่ใช่ของเราเป็นธาตุทั้งสี่ความคิดก็เป็นธรรมชาติที่คิดไปเพื่อหาความสุขให้กายเหมือนฝนตกแดดออกเพราะฉะนั้นเราห้ามความคิดไม่ได้ สติเป็นเหมือนความคิดอีกแบบแต่เป็นฝ่ายที่มีเหตุผล จริงๆแล้วตัวตนของเราที่แท้จริงคืออะไรกันคะ หรือว่าที่แท้มันไม่มี จึงเป็นเหตุผลที่ไม่ควรเกิดอีกซ้ำซากเพราะมันไร้สาระใช่หรือไม่คะ ถ้าใช่เราควรทำอย่างไรดีเพราะเผลอทีไรก็กลับไปอยู่ในโลกสมมุติได้อย่างกลมกลืนทำให้มีทุกข์ เพราะมันจะไหลไปเองค่ะขอแสดงความนับถือ ตัวเราอันแท้จริงไม่มีมีแต่เราสมมุติกันของของเราอันแท้จริงก็ไม่มีแต่สมมุติกันว่าของเราคือมันเป็นของเราในช่วงเวลาที่มันจำกัด เงินก็อยู่กับเราในเวลาที่จำกัด ก็สมมุติว่าเป็นของเราแต่ก็ไม่เป็นของเราเพราะมันเป็นของเราในเวลาที่จำกัดอยู่ร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ของเรา เพราะมันอยู่ในเวลาที่จำกัดความสุขความทุกข์ก็มาแป๊บเดียวก็ไป สรุปแล้วมันก็ไม่ใช่ของเรานั่นเอง นะสรุปถ้าพูดแบบสรุปรวบรวมแล้วอ้าวแล้วเรามาจากไหนล่ะมันเป็นองค์รวมหรือภาพรวมภาพรวมของ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ไหลเรื่อยไปไม่เที่ยงมาประชุมกัน แล้วไหลเป็นรูปกระแส เราจึงเรียกว่าคนขึ้นมา เราตอนเป็นเด็กตอนนี้แก่แล้วจริงๆเราเป็นตอนเป็นเด็กก็เป็นขันธ์ห้าที่ประชุมกันเสร็จแล้วก็ดับไปแล้วแล้วก็ไหลมาเรื่อยจนแก่ แต่ทีนี้เราเข้าใจผิดนึกว่า มีเราอยู่คนหนึ่งตั้งแต่เด็กยันแก่ แต่ที่จริงเด็กก็เป็นเด็กของมันนั่นแหละแก่ก็เป็นแก่ของมันแก่ของรูปของนาม ทีนี้เพื่อให้บริหารทุกข์ได้ง่ายก็สมมุติกัน เหมือนอาคารหลังนี้เราก็สมมุติกันเป็นตึกตึกอะไรเนี่ย ตึกคุณแม่ สิริกลินชัย เป็นชื่อตึกขึ้นมาถามว่าตึกมีจริงๆไหม ไม่มีก็อาศัยองค์ประกอบคือเสาเข็มอาศัยอิฐหินปูนทรายอาศัยหลังคาอาศัยโน่นอาศัยนี่ก็คำว่าตึกสมมุติว่าตึกจึงมีขึ้น นะ สรุปแล้วมันก็แต่เดิมมีแต่อากาศมีแต่ความว่างไม่มีก็มามีขึ้นเมื่อมีเหตุมารวมประชุมกันสักหน่อย สลายไปก็ไม่มีอะไรเหมือนกับเราแต่เดิมไม่มีอยู่ในโลกนี้พอมีเหตุก็มารวมกันสักหน่อยก็ขยะ เกิดก็เลยเท่ากับตาย เกิดบ่อยก็ตายบ่อยเกิดทุกทีก็ทุกทุกทีไม่ใช่มันจะกลายเป็นสุขได้มาก็เสียไปทุกทีได้มามากก็เสียไปมากได้มาน้อยก็เสียไปน้อย เห็นแล้วก็เลิกเห็นสุขแล้วก็เลิกสุขทุกข์แล้วก็เลิกทุกข์ ตกลงจะเอาอะไรบ้างเนี่ย มันเอาไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีอยู่ก่อน เราก็เลยพากันคว้าเงาอยู่ คว้าสุขคว้าทุกข์คว้าโน่นคว้านี่แต่คว้าไม่ได้สักอันหนึ่งแล้วก็ตายแล้วไปคว้าเอาใหม่แต่ก็ มีแต่ของไม่เที่ยง อย่างนี้ความจริงมันเป็นอย่างนี้อยู่แต่ความหลง ทำให้เกิดตัณหาขึ้น ว่ามีเราของเรานี้จึงเป็นปัญหา ตัณหาจึงเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ด้วยประการอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นเราควรทำอริยมรรคมีองค์8นะ เราควรทำอะไรดีเราก็ควรทำอริยมรรคมีองค์8เพราะอริยมรรคมีองค์8นี้เป็นปฏิปทาทำให้ถึงความสิ้นตัณหาหมดตัณหาได้ถึงนิพพานได้ อย่างนี้นะครับ เอาละตอบอีกท่านหนึ่ง ท่านนี้เขียนมา3คำถาม เรียนท่านอาจารย์ค่ะขอเรียนถาม3คำถามค่ะ ข้อ1เป็นคนที่จิตหนีไปไวมากส่วนมากคิดเรื่องงานแต่ก็พยายามฝึกให้รู้ว่าจิตหนีไปคิด แล้วก็นำกลับมาอยู่กับสิ่งที่ทำปัจจุบันถูกต้องแล้ว ใช่ไหมคะแต่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมจิตของเราจึงไวคนอื่นๆเป็นเช่นนี้หรือไม่ จิตมันก็เป็นของจิตมัน ไม่ว่าจิตเราหรือจิตผู้อื่นมันก็เป็นจิตเหมือนลิงเนี่ย ลิงจะเป็นลิงเราหรือลิงชาวบ้านมันก็ลิงพอกันแหละ มันลิง ลิงมันก็คือลิงนั่นแหละยกเว้นลิงมันตายแหละมันจึงไม่กระโดด มันเป็นอย่างนี้ ชาวบ้านชาวเมืองก็คล้ายกันนี่แหละเป็นเหมือนกัน นะแต่เราฝึกมันได้ แต่ควบคุมไม่ได้ฝึกได้ฝึกหัดมัน นะอย่างนี้นะครับท่านนี้ก็กำลังฝึกอยู่ฝึกให้รู้ว่าอ๋อจิตมันหนีไปคิดอ๋อเป็นเรื่องธรรมดาให้มีสัมมาทิฏฐิดักไว้ เป็นเรื่องธรรมดาทีนี้หน้าที่ของเราก็มาตั้งใจ มีความรู้ตัวแล้วก็มีสติผูกจิตไว้กับตัวมันไปอีกเราก็ รู้มีสัมมาทิฏฐิว่าอ๋อมันไม่เที่ยงเราก็ฝึกใหม่ ทำใหม่อย่างนี้ท่านทำอยู่ก็ ดีแล้วแต่ก็อดสงสัยไม่ได้ฉะนั้นอย่าอดมันเลยให้สงสัยไปเลยแล้วก็รู้ว่าอ๋อ ความสงสัยมันเกิดขึ้นเดี๋ยวสักหน่อยมันก็จะดับไป นะมันก็เป็นธรรมะอย่างหนึ่งเป็นเรื่องปกติของมันอย่างนั้นแหละ นะจนกว่าจะเลิกสงสัย ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มันมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลก็ล้วนดับเป็นธรรมดานั่นแหละ จิตก็เช่นกันอยู่ในกฎนี้เหมือนกันนั่นแหละ อย่างนี้นะครับ ข้อ2เวลาเดินจงกรมกระบวนท่าจำเป็นไหมคะ เช่นเวลากลับต้องกลับหนอกี่ครั้งหรือกำหนดว่ายืนหนอต้อง3 ครั้งจึงจะเริ่มเดินได้กระบวนท่าไม่จำเป็นเท่าไหร่แต่ก็จำเป็นบ้างแต่ไม่ถึงกับว่าต้องท่านี้ท่านี้ท่านี้ ฉะนั้นพวกท่านจะกี่ท่าก็ได้แต่ต้องมีท่าไว้บ้าง ไม่อย่างนั้นจะเสียท่า นะ บางคนบอกว่าอาจารย์สุภีเหรอโอ้ไม่มีท่าเลยผมสบายเลยหมดท่าเลย อย่างนี้ไม่ได้คำว่าท่าไหนก็ได้นี้ไม่ใช่ไม่มีท่านะ ปฏิบัติแบบไหนก็ได้นี้ไม่ใช่ไม่ปฏิบัติบางคนอาจารย์สุภีไม่มีท่า ผมไม่ได้สอนไม่มีท่าแต่ผมสอนว่าท่าไหนก็ได้ ต้องเข้าใจแม่นๆบางคนบอกอาจารย์สุภีสอนไม่มีท่านี่ก็พูดผิดอีกแล้วอันไหนที่เราไม่สอนนี่พูดดีจัง อันไหนที่เราสอนนี่มันไม่ทำอะไร มันจะคิดแต่เรื่องไม่ทำอยู่เรื่อยคนเราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้มันพูดกันยากแต่เอาละโอเคมันเป็นอย่างนี้แหละมันจึงเป็นอย่างนี้นะ ถ้าเป็นอย่างอื่นมันก็คงเป็นอย่างอื่นไปแล้วล่ะ แต่ว่าให้เข้าใจ ท่าไหนก็ได้แต่ต้องมีสักท่าไว้หน่อย นะเหมือนที่ผมบอกว่าเพื่อไม่ให้มันหลงลืมไปต้องมีกรรมฐานไว้สักอันนึงเนี่ยจะดีกำมือเข้าแบมือออกหรือจะดูลมหายใจก็ทำไว้เถอะ ไม่ใช่อันไหนก็ได้เลยไม่ทำสักอันเลย อย่างนี้ก็เกินไปนะ ไม่ถึงกับต้องว่าต้อง3 ครั้งไหมหรือ เนี่ยจะเดินจากตรงนี้ไปห้องกินข้าวเนี่ยบางคนเขาช้ามากนะอืดอืดอยู่นั่นน่ะ เป็นชั่วโมงมันกว่าจะไปถึง อย่างนี้ไม่ต้องถึงอย่างนั้นก็ได้ หรือจะมีบ้างก็ได้แล้วแต่ถ้ามีเวลา นะ ให้มีความรู้ตัวมีสติก็พอ นะให้มีความรู้ตัวถ้าก็สำคัญหรือจำเป็นสำหรับเบื้องต้นเนื่องจากว่าเราต้องการให้มีความเพียรตัดความเคยชิน ถ้าไม่มีท่าเลยนี้มันก็จะเคยชินเดินท่าไหนก็จะท่านั้นแต่เวลาเรามาเดินจงกรมต้องเปลี่ยนท่าเพื่อให้มันตัดความเคยชิน เรานั่งปกติเรานั่งท่าไหนก็ท่านั้นมันก็ธรรมดาไปเวลาเราจะปฏิบัติเราต้องเปลี่ยนท่านั่ง เพื่อให้ตัดความเคยชิน ฉะนั้นท่าจึงสำคัญ บ้างแต่ว่าไม่ถึงกับมากที่สุด เอาเป็นเครื่องตัดความเคยชินเครื่องที่จะทำให้เกิดกิเลสขึ้นมาเราจะได้เผากิเลส เป็นการลงมือเผากิเลสก่อนก่อนที่กิเลสจะมาเผาเรา ถ้าเราไม่ลงมือเผามันก่อนไม่ลงมือตั้งใจปฏิบัติกิเลสเนี่ยถึงเวลามีเหตุมันก็ขึ้นมามันก็เผาเราแต่ถ้าเราตั้งใจทำปุ๊บกิเลสก็จะขึ้นมา พอกิเลสขึ้นมาเราก็ตอนนี้เรามีสติดีใช่ไหมแล้วเราตั้งใจปฏิบัติด้วยพอมันขึ้นมา เรามีกำลังเต็มที่เราก็เผามัน เราเผามันเราก็เย็นมันเผาเราเราก็ร้อน เราไม่รอให้มันเผาตอนนี้เราชิงลงมือก่อน ตอนนี้ท่านได้ชิงลงมือก่อนแล้วเป็นไงครับ เผามันได้ยังครับเนี่ยเป็นไงเย็นไหม บางคนเผาจนตัวเองร้อนไปหมดเลย <laughs> อย่างนี้ก็มี นะ ต่อไปข้อ3ขณะเดินออกกำลังกายสติรู้ที่เท้าว่าซ้ายขวาไปเรื่อยๆเป็นการเดินอย่างมีสติกระทำถูกแล้วใช่ไหมคะ ขอบคุณมากค่ะถูกแล้วนะครับเดินให้มีสติอย่างน้อยรู้แค่เท้ากระทบพื้นก็ได้ตึ๊บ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 ไปเท่านี้ก็พอจะเดินไวเดินช้าจนกระทั่งวิ่งเลยก็ได้ แต่ถ้ามีสติดีเนี่ยจริงๆก็รู้ทั้งกายไปเลยก็ได้รู้ส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้รู้ลมหายใจก็ได้อันไหนก็ได้ ขอให้มีสติกลับมาที่ตัวรู้ตัว และการมีสติจับไว้ที่อันใดอันหนึ่งไว้บ้างก็จะช่วยให้ความรู้นี้มันอยู่นาน นะ มีสติรักษาความรู้ นะโดยหลักการของสติปัฏฐานก็คือ ตั้งใจให้เกิดความรู้มีสติรักษาความรู้ อย่างนี้นะเป็นหลักการของมัน จึงใช้3อันมาช่วยกันนะครับ เอาละตอบปัญหาก็คงพอสมควรแก่เวลานะครับ อนุโมทนาทุกท่านครับ